โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมเพนกวินน้อยฝ่าพายุน้ำแข็งนะครับผมวันนี้เป็นเกมของค่าย PG เช่นเคยนะครับผม วันนี้เติมเข้ามา500ครับผมเราจะเริ่มเล่นที่บุญละ50ไปเลยโอเค ลืมกดเทอร์โบด้วยครับผมไป เพนกวินน้อยครับผมวันนี้แจกไปครับผมมาน้ำแข็งลงมาครับ สวยละ56คะแนนนะครับ มา200ปลาหมึกครับ โอเคปลาหมึกกระโดดครับผมทุบมาทุบน้ำแข็งมาครับ โอเคเป็นโบนัสครับผม ไปหมุนมา โอ้โหคอมโบไหมสวยนวลครับผม366 บาทสวย ไปต่อเอายังอยู่ที่50ครับไปต่อ มาครับ20แน่เพื่อนคนไหนครับผมเข้ามาดูคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมในคลิปทุกวันนะครับผม โอ้โหสวยครับผม1,600โอ้โหปลาเป้าครับผม ปลาเป้าแช่แข็งโอ้โหสวยเลย1,600ครับ ไม้80โอ้ตอนนี้ขึ้น2,000แล้วทุกคน แต่ต้องขยับขึ้นแล้วไป100เลย ไปลุยๆโอ้ย1,600มาปลาเป้าอีกแล้วครับ สวยมาขึ้น3,000คะแนนแล้วครับตอนนี้มา200ไป320ครับสวยขึ้น4,000แล้วไป440มาอีกครับผม524ครับผมสวย ต่อมาครับ มาเก็บโบนัสมาผมหมุนซ้ำโบนัสมา สวย120ครับผมมาคุยเรื่อยๆคุยเรื่อยๆครับผมช่วงเวลาก็ประมาณโอ้764ครับผม ช่วงเวลาประมาณ5 โมงถึง3 ทุ่มครับผมค่าย PG แจกครับ ลองไปเล่นนะทุกคนถ้าใครอยากทำเข้าไปดูคนที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับ จัดไปจัดไปโหตอนนี้เพนกวิน ชิวแล้วครับผมมาครับผม1,100 1,400 4 2 4ครับผม สวยไปตอนนี้ขึ้น5,000แล้วไป เป้าหมายของเรานะครับผมหมื่นครับผมแต่มาแล้วเลิกครับผม ไป มาโอ้2020ครับผมสวย มาต่อมา คูณ3ครับผม2,380สวย คูณมาโอ้2,476ครับสวย มาเป็นกวินเยมาครับผมโอเคตัวคิวมาครับ600โอ้3,076สวยสวยเลยเกมนี้เต็มคาราเบลครับผม เพนกวินน้อยนะผมคา PG นะ โลโก้โอ้3,436ครับผมสวยๆ มาแมวน้ำครับผม คูณน้ำแข็งมาไปหมุนไปเลยอีก3ครับ ตอนนี้ที่คูณ4มาโอ้3,756สวย ไปเงินวันรวมครับผม สะสมไปเรื่อยๆนะ มาโอ้ยมาขึ้นไป 4,000 แล้ว ทุบมาคูณ5ครับ มา60คูณ5มา300สวยไป 5,000 แล้ว โอ้ตอนนี้ขึ้น 8,000 แล้วผม สวยสกอร์เราสวยๆเลย โอ้ยมาอีก 6,000 สวย โอ้โหถึงเป้าหมายแล้วทุกคน สวยๆครับผมได้เลิกแล้วสวยโอ้โหมาผมอีก1 หมื่น 1เลยอะ ทุบมานี่ครับผมถ้าได้เข้า free spin นะได้ทุบเรื่อยๆทุกคน เป็นเพนกวินนะแตกดีจริงๆถ้าใครอยากตามก็ไปดูคอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับผมในที่นี่ชัวร์จริงๆ แตกดีมากๆ ไป โอ้โหไปเป็น12,000แล้วครับผมตอนนี้ สวยมาอีก 1,000 ทุบมา ไปครับผมเลขหนึ่งหมุน มา600สวย ทุบมาครับผมคูณ6ไป มาครับผมเงินรวมเท่าไหร่ 14,216ครับผมสวยสกอร์รวมรอบนี้ครับผมมาขึ้นมาครับผมจาก500ครับผมขึ้นมาเป็น 17,992ครับผมต้องหยุดแล้วครับผมต้องมีสตินะครับผม โอเคครับผมถ้าใครอยากเล่นเข้าไปอย่าลืมไปตามครับผม คอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผม ขอทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ